ไม่มีตัวอะไรน่าสุ่มเลย เราทำตัวอะไรต่อดีคนดู แน่นอนที่สเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรก็ไม่รู้คนดู เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่มันเท่มากคนดูแต่มันตาตามันติดตีน่ากลัวอย่างกับสัตว์ร้ายนะครับผมช่วยฉันลงไซจีเลนหน่อยฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นแหละนอกจากช่วยตัวเองเฮ้ยแปลกๆนะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าลงดันตัวเองอะไรพวกนี้นะครับผมแม่มาถึงก็เกือบจะติดเลนซะแล้วและซึ่งวันนี้เราถามว่าเรามาทำตัวอะไรครับผมแน่นอนครับผมคนดูฮะเรามาทำม็อบไซโคร้อยนะครับผมก็เด้อเป็นตัวละครที่เราอยากได้มานานแล้วเราก็เปลือง gem มามากแบบสี่ร้อย ห้าร้อยไม่ออกครับผมก็คืออันนี้ใช่ไหมคนดูห้าดาวที่เราสามารถอีโวเป็นตัวละครหกดาวแล้วก็เจ็ดดาวได้ซึ่งบอกเลยว่าเจ็ดดาวคือไม่โหดจริงคุณดูแต่ว่ามันน่าจะอัพเพลงน่าดูนะครับผมเพราะว่ามันตีแรงอ่ะง่ายคือตีแรงมากๆนะครับผมแล้ววันนี้จะมาลองในส่วนของม็อบทั้งหมดว่าเป็นยังไงนะครับผมคนเด้อหาคนลงม็อบวันนี้จะหาง่ายเพราะว่าคนลงค่อนข้างจะเยอะครับผมสลับในส่วนของเอ่อม็อบนะครับผมคนดูฮะมีคนลงครับเป้าอยากลงม็อบจังเลยจริงๆเราสามารถ อีโวเป็นหกดาวได้เลยนะครับผมคนดูฮะแต่ว่าเราค่อย อีโวแล้วกันนะครับผมอยากดู skill ในสอง ห้าดาวก่อนแล้วค่อยไป อีโวเป็นหกดาวแล้วก็เจ็ดดาวแต่ว่าน่าจะพอทำไม่ไม่ยากหรอกคนดูผมว่าน่าทำไม่ยากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วลงพี่ไอเอา เอฟ ซี กูแฟนคลับครับพี่เอาน้องชาย love เราไปลงกันดีกว่าไหมน้องชาย เวลร้อยห้าสิบสี่เองคงแบกพี่ได้แล้วนะใช่ไหมเราลองไปลองดูหน่อยก็แล้วกันนะครับผมโอ้โหมากันแบบยี่สิบล้านคนจะแบบเอียดเป็นแน่นเอียดเสียดเต็มตู้นะครับผม <laughs> เต็มริบเลยพี่ไอตัวจริงไหมครับเฮ้ยน้องชายน่าจะแบกน่าจะได้อยู่คุณดูรอบนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมแบกพี่ดีน้องชายเรายังไม่เคยลงเออในส่วนของม็อบเลยแต่ว่าแต่มันไม่มีเนื้อเรื่องหรอปกติปกติมันต้องมีเนื้อเรื่องไม่ใช่หรอลง raid พวกนี้นะครับผมไม่เป็นไรช่างมันขออนุญาตตั้งตัวทำเงินก่อนกันแล้วกันและซึ่งการลงเหรียญม็อบในรอบนี้บอกเลยครับผมว่า map ค่อนข้างจะลุงลังมากๆครับผมคนดูห้ามมีตึกนู่นตึกนี่แต่ว่าเส้นสายปลายทางก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมดูฮะอีกอย่างนึงคือมีถึงสิบเก้า wave กันเลยทีเดียวบอสอาจจะโหดก็เป็นได้นะครับผมแต่ไม่มีเนื้อเรื่องนี่สิเซ็งเลยนะครับผมฮะไหวหรือเปล่าน้องชายตรงนี้น่าจะไหวอยู่นะได้ไหมคนดูไหวชิวเลยต่อมาเรามาลองเอ่อลองอันนี้ละกันคนดูฮะเขาเรียกอะไรว่าแล้วตัวทำเงินเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทำการเออรีวิว skill กันละกันในส่วนของม็อบทั้งสองตัวนะครับผมคนดูฮะเป็นม็อบเวอร์ชั่นที่แรกเลยครับผมเวอร์ชันหน้าม้าแล้วก็เวอร์ชันที่แบบว่ามีพลังขึ้นมาหน่อยนะครับผมมาครับผมเรามาเรียกทำการเรียกม็อบกันคนดูฮะซึ่งอธิบายตัวละครตัวนี้บอกเลยคำเดียวก็คือเก่งครับผมนะคนดูฮะเก่งแบบเก่งมากๆเป็นไซตามะเวอร์ชันมีผมพบคนเขียนคนเดียวกันนะครับผมคนดูฮะก็อุ้ย damage ห้าพันเลยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละคนดูฮะไอตัวที่มันสามารถอีโวเป็นเจ็ดดาวได้ถ้าเกิดไม่โหดมันก็ไม่กระไรอยู่นะกูไม่ได้เห็นตัวละครเลยยืนมุงกันเต็มเลยมามาถ่ายรูปอะไรมา <laughs> มาถ่ายรูปมาท่าต่อมา damage ขึ้นเป็นสี่หมื่นครับผมคนดูฮะเป็นท่า Psychic Blast นะครับผมคนดูซึ่ง skill แรกของตัวนี้ก็คือการใช้พลังจิตในการปราบครับผมตอนแรกๆมาปุ๊บมันเป็นกับแนวปราบผีนะครับผมคนดูที่มาเพราะอาจารย์ของเขาคืออาจารย์ไลเกนนะครับผมคนดูฮะซึ่งไลเกนไม่รู้ว่า map นี้มีหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดมีก็จะดีมากๆเลยนะครับผมหาไม่เจอเหมือนกันแต่ก็คือถ้าเกิดอธิบายอาจารย์ไลเกนก็ง่ายๆเลยคนดูฮะประมาณคิงในวันพันแมนครับผมฮะมันโชคดีเฉยๆมันไม่มีพลังแต่ว่าเอ่อม็อบมันเคารพนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือตอนต่อสู้ก็คือ ไม่โชคดีนะครับประมาณนั้นเลยคุณต้องไปดูเองคือเรื่องนี้ก็ฮาสนุกดีมาเรามาดูไซ Psychic Blast นะผมก็คือลำแสงพลังจิตใช่ไหมคุณดูฮะ เดี๋ยวก่อนอัพเพิ่มก่อน เงินเดี๋ยวเงินไม่พอมาคนดูฮะมาทำการอัพ Psychic Blast กันเลยครับผมการโจมตีของ Psychic Blast เลยก็คือประมาณนี้ครับผมคนดูฮะคือการยิง ลำแสงพลังจิตซึ่งเห็นว่าพลังอาจจะไม่อลังการเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็นแค่แบบว่าเวอร์ชันที่มันยังไม่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮะก็อย่างชื่อเรื่องคือม็อบไซโคนร้อยก็คือยิ่งเอ่อใกล้ร้อยเท่าไหร่พลังก็ยิ่งบ้าคลั่งขึ้นเท่านั้นนะครับผมพระเอกเรื่องนี้คือพลังมัน overpower แบบมากๆจนแบบคนในเรื่องแม่งสู้ไม่ค่อยจะได้นะครับผมก็ดูฮะแต่มันก็ไม่ได้เวอร์ขนาดเกินเหมือนไซตามะที่ว่าไม่มีใครสู้มาแล้วหมัดเดียวอะไรเงี้ยอันนั้นก็เกินไปนะครับผมแต่นี่คือพอมีบาดแผลบ้างนะครับผมมันมีจุดอ่อนก็คือความเป็นเด็กนะมัธยมเนี่ยคนดูฮะมันยังมีเรื่องของสภาพจิตใจอะไรพวกนี้ที่เอ่อเป็นเด็กนะครับผมฮะประมาณนั้นเลยและซึ่งสภาพจิตใจของพระเอกเนี่ยครับผมฮะมันจะส่งผลต่อพลังมากๆนะครับผมก็เลยเป็นแบบทั้งจุดอ่อนแล้วก็พลังของเรื่องเรื่องนี้เลยก็แนะนำไปดูครับผมคุณดูฮะแนวต่อสู้แล้วก็มีแบบตลกด้วยชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ก็ลองลองดูนะครับผมเรื่องนี้ก็แนะนำเลยใน Netflix ก็มีเนาะท่าต่อมาดีบิทโคเชอร์อะไรคือท่าอะไรวะอ่ะลองดูแล้วกันหมื่นห้าเหรอคนดูอัพ damage ขึ้นมาเป็นแสนห้านะครับผมค่อนข้างน่าสนใจก็คือการ ควบคุมหินแล้วก็เอาหินมาจู่โจมนะครับผมก็ตามสไตล์ผู้ใช้พลังจิตคุณดูฮะก็ประมาณนั้นเลยซึ่งแต่ละตัวในเรื่องนี้ก็มีพลังแบบพลังจิตแตกต่างกันไปเนาะพี่ชายผมดูทุกคลิป All Star เลยโอ้ยขอบใจมากน้องชายขอบใจที่สุดเลยขอบใจมากๆต่อมาเรามาลองม็อบเวอร์ชันนี้กันรู้สึกเวอร์ชันที่เราเคยเล่นไปแล้วไหมคนดูเป็นเวอร์ชันที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มโกรธขึ้นมาแล้วนะครับผมจำไม่ผิดก็ฉากตัวละครตัวนี้คือมันกำลังสู้กับพวกนั้นไหมคนดูพวกองค์กรผู้ใช้พลังจิตนะคนดูฮะเป็นตัวร้ายที่แบบว่าโคตรเท่มากคนดูฮะและซึ่งบอสใหญ่สุดก็เป็นเออซูซูกิใช่ไหมก็เป็นตัวละครที่มีบททั้งภาคหนึ่งภาคสองคนดูว่าเป็นภาคหนึ่งคือแม่งโหดแม่งโคตรแบบว่าลูกชายก็ไม่เว้นกระทืบบทอะไรงี้นะครับผมโอเคท่าประมาณนี้เลยซึ่งต่อมาคือท่าที่สองคนดูฮะเรามาดูกันท่าสองนะครับผม ทำอะไรวะอ๋อเป็นการโจมตีกระโดดลงมาแล้วก็ใช้พลังจิตกระแทกเหมือนเออ เซงพัดปักษานะครับผมประมาณนั้นเลย <laughs> พัดปักษาท่าต่อมาคือหวังว่าคุณจะพบชีวิตใหม่ยังไงวะอ่ะลองดูกันการโจมตีท่านี้เลยก็คือ ก็ก็ก็คุมหินระเบิดนะผมเป็นสายฟ้าโดนไปก็ว่าตายนะผมซึ่งพลังคือมันโกงมากตอนจบก็คือระเบิดพลังจนกลายเป็นต้นไม้โลกครับผมคุณดูฮะแล้วประเด็นคือต้นไม้โลกนี่มันฮาตรงไหนไม่คนดูคือพระเอกมันมีบรอกโคลี่อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคนดูฮะแล้วก็พอระเบิดพลังปุ๊บใช่ไหมไอ้บรอกโคลี่มันก็ก็โตกลายเป็นต้นไม้โลกนะครับผมและพอเออภาคสองปุ๊บคุณดูฮะก็ต้นไม้นี้มันก็ไม่ได้ทิ้งนะคุณดูฮะมันเป็นบทของภาคสองเลยก็คือมันเกี่ยวกับลัทธิบูชาอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครที่เราชอบที่สุดมันก็อยู่ภาคนี้เช่นกันก็คือเอคูโบะนะคุณดูฮะดูตอนแรกๆคือเป็นตัวละครตัวร้ายใช่ไหมคนดูแต่ว่าพอภาคนี้คุณจะหลงรักแบบมากๆนะครับผมบทคือแบบเพื่อนแท้เลยคุณดูฮะก็ถ้าใครที่ดูก็น่าจะเข้าใจครับผมว่าตัวละครตัวนี้มันแบบเออของจริงแค่ไหนลองผมชอบลงมาจากไอ้พวกนั้นเลยคนดูรุ่นพี่ลงยิมเลยรุ่นพี่ลงยิมก็คือผมก็ชอบเหมือนกันคุณดูฮะ ส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบม็อบอะไรเท่าไหร่คุณว่าชอบแบบตัวละครสมทบพวกนี้มากกว่านะฮะเอาว่าบอสตัวนี้จริงด้วยคนดูฮะซูซูกิจริงด้วยครับผมฮะภาคสองมาแบบชุดนักโทษบอกเลยโคตรเท่นะครับผมคนดูแต่ว่ามาโดนกระทืบนะคนดู <laughs> มาโดนกระทืบนะครับผมพลังจิตของแกไม่อาจที่จะสู้ได้อย่างแน่นอนเรียบร้อยคนดูตาย ดูสิว่าจะ drop อะไรบ้างเอ่ยครับผมคนดูฮะโอเค blue candy นะครับผมอ่ะ drop สองอันเลยเหรอคือคืออะไรนะคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปลองอีโวก่อนละกันเผื่อจะแบบรู้นะครับผมคนดูมัน drop เป็น candy สองอันนะครับผมเอาละฮะขออนุญาตอีโวก่อนละกันนะครับผมคนดูฮะ จะได้แบบว่าเออไปดูว่า candy drop อะไรอ่าเป็นร่าง Stampede คือร่างเมื่อกี้เลยคุณดูว่าแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่แบบสวยขึ้นนะครับผม โอเคโคตรเท่อ๋อเหมือนจะต้องหา candy ทั้งสองสีเลยสีชมพูสิบเอ็ดอันแล้วก็สีฟ้าสามอันนะครับผมเพื่อทำเจ็ดดาวนั่นเองฮะและพอหลังจากนั้นก็พากันหาคนลงต่อนั่นเองซึ่งเราก็เจอเบคอนมาขอลงด้วยนั่นเองครับผมคนดูฮะปาร์ตี้ของเราตอนนี้มีสองคนแล้วจัดไปเอ็งขาดกี่อันฮะจะได้ลงด้วยกันเราลงยาวๆด้วยดิผมลงครั้งแรกนะอ้าวคนดูมันยังไม่เคยลงนี่หว่า <laughs> งั้นมางั้นมานายกับฉันลงกันสองคนพอไหมและพอหลังจากเราทำการลงกับใครก็ไม่รู้คนดูฮะเพิ่มอีกมาหนึ่งคนก็คือเวลหนึ่งร้อยสองสิบสองคนนี้นั่นเองครับผมคนเดอและซึ่งรวมกันแล้วทั้งหมดก็คือสามคนนั่นเองวางไหนบอกได้เลยแล้วฉันก็จะไปรู้ไหมล่ะฉันก็จะเพิ่งลงครั้งแรกครั้งสองเหมือนกันเมื่อกี้ก็เล่นมั่วๆเอาโอเคงั้นได้นะครับผมผมให้เอาตัว slow มาจะได้บอกว่าช่วย slow ได้เพราะว่าเราตัวพวกคนลงคุณเลอร์มาแล้วก็เอาม็อบมาด้วยนะครับผมคนดู อันฟองเซ่แกอย่ายืนอึ้งอยู่แกมาช่วยวางเลย <laughs> มาช่วยวางเลยสิและซึ่งตอนแรกแผนการของเราคือทำการผ่านต้นเกมไปให้ได้ก่อนนะครับผมคนดูฮะเพื่อทำการเก็บเงินเพื่อใช้เป้าหมายของเราก็คือคุณเลอร์นั่นเองครับผมคนดูฮะรวมไปถึงทันจิโร่ด้วยวาง buff ตรงไหนอ่ะเอ่อวางตรงไหนเดี๋ยวคนดูต้นไม้ไหมเราต้องวางตรงกลางต้นไม้ไหมเพราะแต่ว่ามันจะได้ครอบคลุมนะครับผมโอเคอ่าเขาวางไปแล้วนะคนดูเขาวางไปแล้วเราวางถือกันแล้วกันนะครับผมถูกแล้วตรงนี้แหละเก่งมากต่อมาก็คือต้องวางแผนในการวางต่อนะครับผมคนดูฮะโอเคครับผมเรามาลองดูม็อบกันเลยคนดูฮะเป็นม็อบเวอร์ชั่นโหดแล้วก็เอ่อแข็งแกร่งครับผมแต่ยังมีร่างที่แข็งแกร่งกว่านี่คนดูเป็นร่างว่าปีศาจที่เอ่อออกมาช่วงท้ายหลังจากเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับผมคนดูฮะก็บอกเลยร่างนี้คือโหดมากนะครับผมเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเองถ้าเกิดเออเราอีโวเป็นเจ็ดดาวนั่นเองครับผมคนดูฮะและซึ่งการโจมตีเลขก็คือมันจะปาดไปใช่ไหมคนดูเราดูซิ มันจะปาดเป็นแนวขวางนะครับผมก็มีโกโจของหมอนี่อยู่แล้วน่าจะพอผ่านอยู่มั้งคนดูน่าจะพอผ่านอยู่นะครับผมโกโจมันดีไหมอะคนดูมันดีไหมแต่เขาว่าลงไปลง infinity มันลงง่ายขึ้นนะครับผมไปเห็นว่าไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ wave แล้วใช่ไหมตอนนี้นี่ไงคนดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอลเลตนะครับผมคนดูหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองฮะเรามาดูกันสิว่าพลังจะเป็นยังไงนะครับผม เอาว่าอุ้ย มีตัวสองขึ้นมาด้วยคนดูไฟ ออนสู้ตอนนี้แหละแล้วก็ยิงพลังเออ beam ไปนะโอ้ยอยู่เวลาได้ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เวลาของโกโจนะครับผมอยู่เวลาของโกโจ damage สามแสนก็ถือว่ากลาง กลางนะครับผมคนดูไม่โหดหรอกแต่เจ็ดดาวจะโหดเลยใช่ไหมคนดูเจ็ดดาวจะโหดนะครับผมบอสเลือดเยอะหลาย billion อยู่พวกเราจะไม่ไหวก็เป็นได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัว slow ก็คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับผมแต่เขามีโกโจแต่คนดูโกโจก็ได้อยู่มั้งคนเดียว slow เรื่อยเลยเดี๋ยวเออทาจิโร่ของเราคอย burn แล้วก็คูลเลอร์ของเราคอยนั้นด้วยนะครับผมอาจจะพอผ่านก็เป็นได้อันฟองเซ่แกอย่ายืนนะแต่ยืนดู แกอย่าแต่ยืนดูแกเข้าใจไหมเนี่ยอันฟองเซ่เงาเราคนดูใช้พลัง atomic แล้วกันคนดูจะได้ burn เลือดไวๆเรียบร้อยคนดูโอ้ก็นิดเดียว <laughs> คือไม่ได้เองแต่เราก็ได้อยู่คนดูถือว่าได้อยู่เป็นหลักร้อยล้านอยู่นะครับผมโอเคบอสก็คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วไหวเว้ยเราชนะได้ทุกคนเย้ทำไมออฟเฟเซ่ดีใจกว่าเพื่อนเย้พวกเราชนะแล้วพวกเราสามคนสามารถลงได้พวกเรา <laughs> ชนะเฉย สีชมพูมาเอาดอกอันเดียวเองเหรอดอกอันเดียวเองและพอหลังจากนั้นพวกเราก็ทำการลงกันต่อครับผมฮะโดยที่เหลือแค่สองคนครับผมก็ดูฮะเหลือแค่ผมกับเอ่อเจ้าเบคอนผมส่วนอันฟองเซ่นั้นได้ทำการออกไปแล้วนั่นเองครับผมฮะและซึ่งเราก็ใช้แผนเดิมในการลงนะครับผมก็ดูฮะเพื่อมันจะง่ายขึ้นนั่นเองแต่ก็เกือบจะไม่รอดอยู่นะครับผมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนมัวแต่รับตัวเงินเดี๋ยวก่อนเงินไม่พอเงินไม่พอตั้งตัวนี้ซวยละ ซวยละ เพไหมเนี่ยเพไหมเนี่ยเบคอน <laughs> เบดาอุ้ยหูพังเพ เพ หรือเปล่าหรือเปล่าอุ้ยเกือบเกือบเกือบเพและช่วงต้นนั้นอาจจะยากนิดหน่อยครับผมคนดูฮะแต่ว่าเราก็โชคดีสามารถผ่านมาไปได้นั่นเองครับผมฮะใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานบอสก็โดน burn จนหมดนั่นเองครับผมบอกเลยว่าเราสองคนที่พลังมิตรภาพของจริงทาติโร่คอย burn แบบโคตรสุดนะครับผมและเราก็สามารถผ่านมามาได้นั่นเองครับผมได้อีกสองอันนะครับผมคนดูฮะโชคดีอย่างมากๆเลยและพอหลังจากนั้นก็ทำการลงอีกรอบครับผมด้วยแผนการเดิมของเราครับผมฮะแต่ว่ารอบนี้นั้นอาจจะโชคร้ายขึ้นมานิดนึงครับผมคนดูแย่มากๆครับผมไหวชิวไหวชิวพวกเรามันทีมเวิร์คคุมหน้าคุมหลังก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมโอเคสู้ไหว burn burn ไป burn burn ไปเรียบร้อย เอา เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนหลุด <laughs> ไม่นะแล้วเราไปตั้งไอ้ไอ้ตรงนั้นแล้วคนดู และประเด็นก็คือตัว slow กับตัวแบบอยู่เวลาแล้วก็ไม่มีด้วยเพื่อนเราให้เพื่อนเรามาไม่นะ ไม่เบ้เบ้และในท้ายที่สุดก็ไม่รอดครับผมคนดูฮะเรายืนแบบหมดกำลังใจนั่นเองและพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็ไปลงแบบมั่วบ้านงานครับผมคนดูฮะแต่พอลงปุ๊บปรากฏว่าเราก็ได้เจอกับ เอฟ ซี แล้วนั่นเองครับผมคนดูพี่ขาดกี่อันครับโอ้พี่ขาดเจ็ดอันเองน้องอีกแค่นิดเดียวพี่ก็จะได้ม็อบเจ็ดดาวแล้วน้องชายอีกแค่นิดเดียวแต่ว่าฝากช่วยช่วยด้วยนะช่วยด้วยไอตัวไฟเบอร์ที่ผมอยากได้มากเลยคุณดูฮะ มันต้องเก็บเจ็ดสิบห้าตัวผมพยายามรวบรวมอยู่นะครับผมฮะก็รอก่อนแล้วกันสำหรับใครที่อยากดูนะครับผม โอ้ยโอเค drop อีกหนึ่งอันนะครับผม drop สองอันมากับน้องชาย love โอ้โหโคตรดวงดีและพอหลังจากนั้นไม่นานเราก็เจอกับ เอฟ ซี ครับผมคนดูฮะไอเราก็ชวนลงซะเลยครับผมฮะลงคนเดียวมันเหงาอย่างน้อยเอ็มโลก็พอช่วยพี่ได้แล้วว่าและซึ่งเจ้าเวลสามร้อยนี้ก็มาลงมั่วบ้านงานด้วยครับผมฮะอย่างน้อยพี่เวลสามร้อยมาก็อุ่นใจนะครับผมพี่ทำม็อบเจ็ดดาวแล้วครับใช่แล้วน้องชายเองจะพอรู้ก่อนคนแรกๆเองถือเป็นโชคดีเองมีหรือยังอะน้องเจ็ดดาวยังครับเองนี่มันดวงเกลือจังว่าจะไปบอกใครนะเนี่ยดวงเกลือเนี่ยดูทรงเกลือนะเฮ้ยยาฮึบมา ฮึบ โอ้ยลงกับ เอฟ ซี ดวงดีทุกรอบของจริงจัดดวงดีทุกรอบเลยว่ะตอนนี้เราก็ครบแล้วนะผมสลับในส่วนของสีฟ้าขาดแค่สีชมพูเท่านั้นนะครับผมที่มันต้องการสิบเอ็ดอันนั่นเองพี่ไอ้ผมต้องไปนอนแล้วอ่ะเอาน้องชาย love โอ้โหโคตรเสียดายจะลงสตาร์ก่อนไม่เป็นไรน้องชายก็ฝันดีแล้วกันเด้อขอบใจที่มาลงอย่างน้อยก็สักสองตาก็ยังดีวะสองตาก็ยังดีเจ้าหมอนั่นเวลสามร้อยยังอยู่คนดูเขาจะมาช่วยเราลงไหมคนดูเขาจะเป็นจิตอาสาก็ได้นะครับผมนายโตโต้เลียวนัส ช่วยช่วยลงได้ไหมพี่ชายใหญ่หาคนลงมอบครับมีใครลงหรือเปล่าอีกไม่กี่ตาเราก็จะได้แล้วมีใครลงไหมตัวจริงเปล่าครับเอา เอฟ ซี ลงไปสองตาอีกเพิ่งมาทัก ลงไปกันสองตาแล้วเพิ่งจะมาทักอีกกันเหรอโอเคน้องชาย love เราต้องลงกันได้อีกสักรอบแล้วนะคนดูผมว่าแบบนี้น้องชายและหลังจากนั้นเราได้กองทัพมาเพิ่มอีกสองคนนั่นเองครับผมรวมเป็นสามคนนะครับผมคนดูฮะและซึ่งทั้งสามคนนั้นก็เป็น เอฟ ซี เราด้วยเช่นกันนะครับผมมาบอกเลยว่า เอฟ ซี เราในแบบนี้นั้นค่อนข้างใจดีแบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับผมคนเดียวและซึ่งเราขอลงกันแบบยาวจนครบเจ็ดดาวเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะมันจะได้แบบว่าตัดไปแบบไวๆเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคตาท้ายขอบใจมากนะทุกคนที่มาช่วยแบกในวันนี้ นายเบสคุงเลเวลสองศูนย์แปดเจ้าวอตนักบอลโปรตุเกสแล้วก็โตโต้น้อง love ของเราครับขอบคุณมากน้องชายครับพี่ไอ้โอเคแล้วนะทุกคนเลยคนเดียวผมว่างเลยมาช่วยดีมากน้องชายของจริงจัดเอาแล้วครับผมทีนี้ก็ได้เวลาทำการอีโวกันเลยครับผมในส่วนของเออม็อบนะครับผมดูฮะว่าได้มาแล้วสแตมพีดเวอร์ชั่นแบบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้คือเป็นร่างที่แบบว่าจะไปสารภาพรักสาวแต่โดนรถชนเกือบตายแต่ไม่ตายนะครับผมกลับมากลายเป็นร่างนี้แล้วก็โหดมากคนดูฮะเห็นร่างแบบนี้ไม่เท่ก็จริงแต่ว่าพอใส่เบสซิ่งหรือว่าเอามานั่งไหลแล้วก็คนดูมันจะเห็นดวงตาม็อบเป็นวงกลมวงกลมที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวนะครับผมคล้ายๆกับกรงฆากรอะไรพวกนี้ดูดิคนดูมันก็น่ากลัวดูเบสซิ่งหน่อยไหมคนดูดูนะพอเราใส่เบสซิ่งปุ๊บบอกเลยครับผมว่า เป็นยังไงทุกคนดูแล้วกันนี่ครับผมโคตรเท่เลยสังเกตดูคือมีดอกไม้นะฮะก็ตามเนื้อเรื่องเลยก็คือจะไปสารภาพรักสาวแต่ก็ก็ก็น่าสงสารที่สาวก็ไม่ได้ชอบนะคุณดูก็ไม่ได้ชอบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันหน่อยว่าเป็นยังไงครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ใช้เงินอัพค่อนข้างจะแพงมากลงโหมดเออธรรมดาได้ไหมก็ลงได้นะครับผมใช่แบบว่าลง rate ลงอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็คือต้องแบบเก็บเงินอย่างเดียวนะคุณดูฮะเพื่อแบบสู้กับบอสทีเดียวนะพวกบอสแบบว่าเออบอสเรื่องหนักๆนะเช่นแบบว่ากีฟีดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตัวละครนี้สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าตี damage คือแรงจริงแต่มันต้องเก็บเงินต้องมีทีมมาง่ายคือต้องมีทีมต้องเชื่อใจทีมนะครับผมมาเลยครับผมมาลองดูกันและซึ่งการโจมตีแรกอุ้ยวงก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับผมคุณดู วงก็ถือใช้ได้เลยนะครับผมการโจมตีแรกคือการใช้พายุเฮอริเคนนะครับผมคนดูว่าในการจู่โจม ขนาดยืนเฉยๆยังเท่นะคนดูขนาดไม่ต้องทำอะไรก็เท่ตัวนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผม damage ก็คือไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอัพแพงใช้ได้คนดูว่า สี่หมื่นหกพัน เป็น damage ต่อมาครับผม สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็สุดขั้นต่อมาก็คือ สามหมื่นห้าพัน damage ขึ้นเป็นหลักแสนนะครับผมฮะเป็นเอ่อยังไม่ทันได้อัพเลยคุณดูท่ามาซะ ท่าใหม่มาแล้วคุณดูยังไม่ทันได้อัพเลยนะครับผมอะไรอ่ะนี่ก็รีบเกินก็โดดขึ้นฟ้าลงมากระแทกได้ผมฮะทำให้พื้นระเบิดนั่นเองครับผมเรื่องนี้คือเอฟเฟกต์เขาอลังการมากนะครับผมแม่ป้าทำปะผมจำไม่ได้ว่าเอ่อค่ายไหนทำแอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้ดูถ้าเกิดใครไม่รู้แบบว่าลายเส้นก็คือจะคิดว่าเอ้ยภาพมันงานเผาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคนดูฮะต้นฉบับมันก็ประมาณนั้นแหละคนดูฮะก็แบบภาพออกมาก็เลยคล้ายๆกับต้นฉบับนะครับผมก็ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นเลยนี่ไงหลักล้านเริ่มมาคนดู Building Crusher นะครับผมงับเลย แล้วมันต้องเก็บเงินยังไงอ่ะต้องแบบฟาร์มเงินรัวๆเลยใช่ไหมคนดูเอาตัวฟาร์มเงินมาใช่ไหมถึงจะอัพแบบ skill กดใช้ได้นะครับผมหนึ่งล้านอัพเลยละกันนะครับผมดูซิการโจมตีเป็นยังไงสำหรับท่าถ้าจะเป็นแบบเออเอาตึกมาจุดโจมใช่ไหมคนดูฮะเป็นการทำลายตึกอ่าใช่ดีด้วยคนดูฮะเอาตึกเป็นก้อนแล้วก็เปรี้ยงป้างเข้าไปนะครับผมประมาณนั้นเลยโอ้โหดูมาเป็นก้อนกลมๆ เหมือนลูกอัณฑะ <laughs> ไม่ใช่ลูกนิมิตเออลูกนิมิต อุ้ยสวยนะสวยนะนี้ถ้าเกิดเออไม่มีคอมแรงคือกระตุกนะคนดูฮะในโทรศัพท์แล้วจะกระตุกแน่นอนสลับเออเอฟเฟกต์ตัวนี้อ่ะกูจะกระตุกเลยนะแล้วก็ลงมากระแทกกันเองครับผมคนดูฮะอ่ะประมาณนั้นเลยก็เอฟเฟกต์สวยดีต่อมาครับผมอัพสองล้านเลยเลย โอ้โหเก็บเงินแบบฉีกนะครับผม Reality Destruction นะครับผมมาลองดูกันตีแอร์ด้วยจังหวะตัวนี้ตีแอร์ด้วยนะครับผมคนดูโหท่ามึงอลังการมากอัพสองล้านอุ้ยมี skill กดใช้แล้วกันแปลว่าก็ครบแล้วที่คุณดูเราสามารถใช้ท่าได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดมีสามล้านเพื่ออัพเพิ่มก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแค่อัพแค่นี้ก็พอใช่ไหมให้ให้มันพอมีท่านะครับผมอันดับแรกเราขอเพิ่มเลือดมอนก่อนละกัน damage ตอนนี้คือยี่สิบกว่าล้านคุณดูฮะถ้าเกิดใช้ท่านี้ก็คิดว่าน่าจะหลาย billion อยู่มันเป็นท่าที่เอาไว้พิฆาตบอสนะครับผมคนดูง่ายๆเลยก็คือหากอยากลงดันแล้วจบไวก็ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมคุณดูฮะเก็บเงินยาวๆแล้วก็รอใช้ทีเดียวนะครับผมวันนั้นเลยเงาละกดเลยละกันนะแล้วมาดูความเป็นไปของตัวละครแล้วเป็นยังไงโว้ นี่ไง นี่ไงคุณดูมีแอนิเมชันนะครับผม เนี่ยคุณดูฮะมันเปลี่ยนมิติความเป็นจริงได้นี่มัน Infinity Stone หรือเปล่า เอาว่า เอาว่าเรียบร้อยคุณ <laughs> แค่นี้เหรอโอ้ขึ้นมาหกสิบหก billion นะครับผมคุณดูฮะก็ถ้าเกิดเป็นบอสใหญ่ก็คิดว่าน่าจะตายห่าเลยนะครับผมก็เป็น skill ที่ดีและก็ตอบโจทย์มากครับผมคุณดูฮะลองอัพ buff ไอไหม ลอง buff ไอไหมเรายังไม่ได้ไอเซนเลยคุณดูกำลังลงเรื่อยๆนะครับผมรอวันที่ได้ไอเซนมาเรียบร้อยหาก buff ไอเข้าไป damage ก็สี่สิบล้านถ้าเกิดอัพก็ได้จะห้าสิบหกสิบล้านนะไม่รู้ถ้าเกิดเวลเต็มนะครับผมอันนี้คือเวลแบบน้อยๆอย่างไงคนดูฮะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ละกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ฮะบ๊ายบายครับผมไปละบาย